สวัสดีครับพี่น้อง พ่อหลอดผ้ายาง ต้มกองเขาครับ เขาบ่หลายหรอกพี่น้อง ซ้ำนี่แหละครับ เริ่มหนึ่งก็ พอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ นะครับพี่น้อง บรรยากาศหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วโฮมลานแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ กองไว้จั่งซี้แหละพี่น้อง บ่ได้ตั้งกลุ่มตั้งก้อนคือสมัยตะกี้ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ พู้นว่าวพี่น้อง ว่าวสองดวง เสียงสนูดังอยู่พู้น บ่เห็นซ้ำหรอกครับผม ไกลโพดพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงสนูครับ เอาล่ะพี่น้องดำขี้หลีอยู่ว่าวครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ คุณครับ งามบ่พี่น้อง นั่นเลยครับ แสงตะเวนส่องสอด ก้อนเมฆลงมาพี่น้องเบิ่งแหน่ งามบักคักครับ ว่าแม่น งามครับ ท้องฟ้าก็ดีพี่น้องยามมื้อแลง นะครับ นะครับพี่น้อง นี่หลอดหม้อถุงปุ๋ยปกเขาครับ ขี้ฟ้าเป็นครึ้มๆย่านฝนห้ำเขาพี่น้อง นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง กับมอไซค์คู่ใจพ่อใหญ่หลอดพี่น้อง มอไซค์คันนี้ละพา หาถ่ายคลิปครับนี่ ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง นี่ แถวนี้รถเกี่ยวครับนี่ อันนี้รถเกี่ยว พ่อใหญ่หลอดเสียวรถเสียว นี่นะครับ ตอนแจ้เขาบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับ ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงสิดอกพี่น้อง